สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะโรคหัวใจและภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนั้น เป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆของประเทศ และยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เราจะไปคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนี่ยค่ะคุณหมอเกิดมาจากสาเหตุอะไรคะ
ค่ะสาเหตุหลักๆเลยของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดก็คือเส้นเลือดหัวใจตีบจากการที่มีภาวะไขมันนะคะสะสมอยู่บริเวณเส้นเลือดหัวใจค่ะ
อาการของคนที่มีภาวะนี้จะมีอาการยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะอาการหลักๆเลยที่นำคนไข้มาก็คือเจ็บหน้าอกนะคะบริเวณกลางหน้าอกหรือว่าด้านซ้ายซึ่งเป็นตำแหน่งของหัวใจนะคะมักจะมีอาการขณะที่ออกแรงนะคะตรงนี้แล้วก็บางคนเนี่ยก็จะมีอาการร่วมกับเหงื่อแตกใจสั่นร่วมด้วยหรือว่าถ้าเป็นมากขึ้นเนี่ยมีอาการเป็นลมหมดสติไปเลยได้ค่ะ
สมมติว่าอีฟไม่ได้เป็นนะคะ แล้วอีฟพบเห็นผู้ที่มีอาการแบบนี้อีฟจะสามารถช่วยเขาได้ยังไงบ้างคะคุณหมอ
คือหนึ่งเลยต้องให้คนไข้พักนะคะสองถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยมีโรคหัวใจอยู่แล้วเขาจะมียาอมใต้ลิ้นนะคะให้คนไข้อมยาอมใต้ลิ้นถ้าเกิดว่า3เม็ดแล้วไม่ทุเลาต้องรีบพามาโรงพยาบาลทันที
อย่างนี้เราจะสามารถป้องกันภาวะนี้ได้ยังไงบ้างคะคุณหมอ
ปัจจัยที่ควบคุมได้ก็คือมีโรคร่วมความดันโลหิตสูงก็ต้องควบคุมให้ดีนะคะเป็นเบาหวานก็ต้องควบคุมให้ดีไขมันในเลือดสูงก็ต้องควบคุมหรือว่าถ้าเป็นโรคอ้วนก็ต้องลดความอ้วนแล้วก็งดสูบบุหรี่ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอค่ะ
ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนั้น เป็นอาการที่ต้องรับมืออย่างฉับไว และต้องการการป้องกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ควรชะล่าใจค่ะ อยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดี อย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และสามารถพูดคุยกับเราได้ทาง Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋ว วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ